ทุกคนโอ้โหน้ำดำปึ๊ดเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใช้กล้อง modofo ตัวนี้ทุกคนนะแขวนคอแล้วก็ลองถ่ายดูนะเดินไปตรงนี้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยครับทุกคนครับนี่ผมกำลังใส่กล้องตัวนี้นะครับ ไปที่หน้าอกนะครับผมแล้วก็เดินไปที่ทะเลนะครับทุกคนลองดูก่อนตอนนี้นะครับบ่าย 2:14 นาทีนะครับแล้วก็กำลังเดินมาที่น้ำดำมากเลยทุกคนแล้วแบบไม่แน่ใจว่าเป็นมรสุมหรือเปล่านะเห็นปะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่ทุกคนเห็นปะ แบบน้ำดำปึ๊ดปือเลยนะทุกคนอันนี้คือภาพจากกล้องแล้วก็เสียงจากกล้อง modofo h88 pro เลยทุกคนกล้องตัวนี้ราคาประมาณ พันปลายๆนะทุกคนพันกลางๆพันปลายๆนะครับแต่ว่าสามารถที่จะทำได้ถึงขนาดนี้เลยนะทุกคนดูเห็นปะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้โห นะครับเดี๋ยวใครอยากได้กล้องตัวนี้นะผมติดตะกร้าเหลืองซ้ายมือไว้ให้นะมันมี Wi-Fi ด้วยทุกคนดูดิเห็นปะผมจะลองวิ่งหนีนะทุกคน นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับทุกคนเวลาผมใส่ก็คือผมจะใส่ให้มันเอียงแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเราใส่เอียงทุกคนแล้วเราก็ไปพลิกในโปรแกรมนะมันจะทำให้เราถ่ายแนวตั้งได้นะครับแต่ปกติแล้วทุกคนตัวสร้อยคอตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับนี่แบบนี้นะถ้าเกิดว่าเราใส่เราตั้งกล้องเป็นแนวตั้งแบบนี้ทุกคนนะ ไฟล์วิดีโอเนี่ยมันจะเป็นแนวนอนครับนะครับเราจะต้องไปพลิกในโปรแกรมเองนะทุกคนแล้วก็เวลาเราใช้ก็คือเราใส่สร้อยคอไปด้านในนี้ครับผม เนี่ยแล้วก็ใส่แบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้กล้องนะครับเป็นแนวนอนนะเราก็แค่พลิกแบบนี้ครับเห็นไหมครับ ลองปรับดูนะทุกคน ก็ได้ออกมาประมาณนี้ครับกล้องของเราก็จะกลายเป็นแนวนอนอันนี้เป็นการ adapt เอาทุกคนเวลากดถ่ายนะครับทุกคนกด1ครั้งนะถ้าเกิดว่าสีน้ำเงินกระพริบแบบนี้แสดงว่ากล้องกำลังถ่ายอยู่ครับเห็นไหม แล้วก็กดหยุดนะครับแล้วก็เวลาจะเชื่อม Wi-Fi นะครับกด2ครั้งนะครับตืดตืดแบบนี้ กล้องจะสั่นยาวๆนะครับแล้วก็จะมีสีน้ำเงินสลับสีฟ้าแบบนี้แล้วเราก็ไปเชื่อม Wi-Fi ผ่านแอปได้เลยครับ ตัวแอปชื่อ Vidure นะครับทุกคนเข้าไปเชื่อมต่อได้เลยครับผม นี่นะทุกคนคุณก็ สามารถที่จะกดถ่ายนะครับผ่านแอปได้ครับผมแล้วก็สามารถที่จะเอาภาพนะครับจากแอปได้เลยครับทุกคนเห็นไหม กดไฟล์ตรงนี้ครับทุกคนเป็นไฟล์กล้องตัวนี้นะแล้วก็เราไปโหลดไฟล์ในมือถือของเราได้เลยครับที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้เห็นไหมครับเดี๋ยวใครอยากได้กล้องตัวนี้นะสินค้าตรงปกกดซื้อในคลิปนี้ได้เลยทุกคน